ผู้ที่มีปัญหาไหล่หลวมนะครับแล้วยกแขนไม่สุดนะครับ อาจจะมีปัญหายกแขนนะครับ ยิ่งยกแขนยิ่งเจ็บนะครับ ยิ่งเราไปดึงรอกยิ่งเจ็บนะครับ ยิ่งเอามือไปไต่ผนังยิ่งเจ็บนะครับ ซึ่งห้ามเลยนะครับ ห้ามออกกำลังกายประเภทนี้ เพราะว่าไหล่หลวมนะครับ คือกล้ามเนื้อด้านหน้านะครับ ไม่สามารถพยุงหัวไหล่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ทำให้ หัวไหล่เนี่ยหลุดออกจากเบ้าเล็กน้อยนะครับ เวลายกเนี่ยจะทำให้มันครูดกับขอบนะครับ แล้วเกิดการอักเสบนะครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในเบ้ามันก็ยกได้นะครับ วิธีการออกกำลังกายในภาวะไหล่หลวมนะครับ ควรเพิ่มความมั่นคงของไหล่นะครับ โดยเฉพาะไหล่ด้านหน้านะครับ การออกกำลังกายนะครับ เริ่มด้วยท่าง่าย ๆนะครับ ใช้น้ำหนักนะครับแล้วนอนหงายนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเราอยากได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับ นอนหงายยกค้างไว้นะครับแล้วก็ตะแคงช้าๆครับ พยายามให้น้ำหนักอยู่จุดเดียวมากที่สุดนะครับ อันนี้อย่างนี้นะครับ ทำเรื่อยๆจนล้านะครับ น้ำหนักที่ใช้นะครับ ควรเป็นน้ำหนักมากที่สุดเท่าที่ไม่เจ็บเพิ่มนะครับ ตอนออกกำลังกายต้องไม่เจ็บเพิ่มนะครับ ถ้าเก่งขึ้นแล้วนะครับ เราสามารถออกกำลังกายโดยใช้ท่าแพลงได้นะครับ โดยแพลงนะครับต้องระวังนะครับ เพราะเราอยากได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับ เราต้องกางไหล่ออกเล็กน้อย แล้วไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับแล้วข่มนะครับ ถ้าข่มแล้วไม่เจ็บนะครับ ให้ยกก้นขึ้นเท่านี้แล้วค้างไว้นับ1 ถึง 10แล้วก็ลง ถ้าเจ็บก็แค่ข่มนะครับ ถ้าเจ็บก็แค่ข่มนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงข้างหน้านะครับ ถ้าไม่เจ็บนะครับ ก็ไป step 2นะครับ ค้างไว้นับ1 ถึง 10นะครับ แล้วก็ลง ทำซ้ำๆจนกว่าจะล้านะครับ ถ้าเก่งขึ้นแล้วนะครับ ให้ยกขึ้นนะครับ ถ้าเจ็บก็อย่าพึ่งนะครับ ต้องทำโดยไม่เจ็บนะครับ แล้วค้างไว้นับ1 ถึง 10ครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเราก็จะมั่นคงขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะยกขึ้นสูงขึ้นได้เองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไต่กำแพงหรือไต่ฝานะครับ ซึ่งเป็นข้อห้ามนะครับ